สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับอนุบาลนะครับ ชั้นอนุบาลสายชั้นอนุบาลนะครับ เราก็จะมาเรียนนะครับ ในท่าการนั่งขอบสระเตะขานะครับ แล้วก็นอนคว่ำเตะขา ดำน้ำเป่าลมนะครับ เดี๋ยวจะมีคุณครูนะครับทำให้พวกเราดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับ นี่ก็จะเป็นท่านั่งขอบสระเตะขานะครับ เตะขาขาเหยียดตึงนะครับ ขาเหยียดตึงปลายเท้างุ้มลงนิดนึงนะครับ มือสองข้างจับขอบสระไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เราหล่นลงไปในสระนะครับ หล่นลงไปในสระนะครับ อันนี้ก็คือการนั่งขอบสระเตะขาขาเหยียดตึงนะครับ เข่าไม่งอนะครับ เข่าไม่งอ ถ้าเข่างอนะจะเป็นการปั่นจักรยานไปนะครับ อันนี้เราเตะน้ำขึ้นลงนะครับ เตะน้ำขึ้นลง เตะน้ำขึ้นลง อย่างนี้นะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วเราก็จะว่ายน้ำได้เก่งนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นท่า นอนคว่ำเตะขาบนขอบสระนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้ นักเรียนนะครับ ไปฝึกนะครับ มีผู้ปกครองคอยกำกับดูแลใกล้ๆนะครับ ถ้าพวกเรามีสระนะครับในการฝึก แต่ถ้าไม่มีสระในการฝึกก็ให้พวกเราดูคลิปไปก่อนนะครับ ขาเหยียดตึงนะครับ ปลายเท้าชิดกันนะครับสะบัดขึ้นลงนะครับ เตะน้ำ นะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ นะครับ ครับ นี่ก็เป็นการดำน้ำเป่าลมนะครับ พอเราดำลงไปเราเป่าลมออก มันก็จะมีฟองขึ้นมาฟองอากาศขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาแล้วเราก็อ้าปากหายใจเข้า นะครับ อย่าหายใจทางจมูกนะครับ เพราะว่าน้ำจะเข้าจมูกทำให้เราแสบจมูกนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ว่าย การ ทักษะการดำน้ำเป่าลมนะครับ ครับผม ครับเป็นไงบ้างสำหรับ ท่าว่ายน้ำของเรานะครับสำหรับอนุบาลไม่ยากนะครับ ถ้าน้องๆอยู่ ในบ้านมีสระนะครับ ก็ให้ผู้ปกครองนะครับ คอยดูแลกำกับดูแลอย่าให้น้องเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าง่ายๆก็คือนั่งบนขอบสระเตะขาแล้วก็นอนคว่ำเตะขานะครับ เพื่อฝึกความคุ้นเคยกับน้ำก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงสระไปดำน้ำเป่าลมทีละนิดทีละนิดนะครับ ตามที่พวกเราเห็นในคลิปนะครับ ก็ไปฝึกนะครับ ถ้ามีสระก็ฝึกที่สระแล้วก็มีคุณครูหรือผู้ปกครองคอยกำกับดูแลนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ดูคลิปไปก่อนนะครับ ครับครูก็จบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ